นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ริตวานะมุตังวามุตังวาวิจิตจิตังปริตังปนันตุสัพเพกาเมจโลเกคิริสิกรตเทจันตริเทวิมาเน ทีเประเทจคาเมจรุวนะกหเนเกหวัตถุหิเขตภุมมาจายันตุ เทวาปราตราวิสเมยกากันตพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตา เด้อปู่ ลูกหลาน มาเยี่ยมยามถามเขาผู้ขาขอสูตรขอเข้ามาเด้อ ขออาราธนาปู่มาเวลาอยู่ไกล ขออาราธนาปู่สุโปงปู่สังวรแก่เด้อพระปู่ของชาวเจ้าทั้งหลาย
เอาเงินแล้วแม่ จะมาเดี๋ยวเงิน
ปกปักรักษาลูกรักษาหลานว่าเอ้ยผู้ขาขออาราธนา
เสียเลยว่าปานนี้
มาประทับร่างประทับทรงเพื่อ ให้โอวาทกับลูกกับหลานเด้อลูกหลานมาเยี่ยมหอดหมองหอดบอล เอ้ยมาประทับร่างประทับทรงลูกให้เพื่อศึกษาธรรมะ ขอที่ในทางให้ลูกให้หลานได้ขอเด้อ
โอ้ยอะไร เฮ้ย
อยาก
ตเถมาเถโรกัตปันกัตนาบโรอักมาตันตเถนะมาพุทธานะมาโกโรโสมาพุทโธนะโมพุทธายะ อริวาตัสสานะมามิหังพุทธังกโรติ ว่าจังไหนลูกหลานเลย เป็นจังไหนมาจังไหน
โอ้ยมาปู่เด้อ ลูกหลาน มา อยากสนทนาธรรมกับปู่นี่ล่ะ ลูกหลานกัน ลูกได้ลาภนำปู่ก็อยากสนทนาธรรมนำปู่ มาปู่ก็อยากให้โชคลูกหลาน อีก
ก่อนนี้ คนเราเกิดมา แต่ละคนมันกรรมไม่เท่ากัน บางครั้งลูกหลานเอ้ย ถ้าปู่มายุ่งกับลูกกับหลานมากๆ เจริญศีลภาวนาปู่ก็จะลดลง แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าลูกหลานจะนิมนต์ไปช่วยสร้างประตูโขง
เจ้าค่ะ
ให้ท่านก็ไม่เป็นไร เราจะยอมเสียสละส่วนหนึ่งเพื่อส่วนรวมให้ลูกให้หลาน ลูกหลานเลย อยู่ทุกหนทุกแห่งตัวทุกทิศทุกทาง ให้ลูกให้หลานบำเพ็ญเพียรประกอบคุณงามความดีแต่หลานเอ้ย เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลาน ได้มั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลให้มีจิตใจเมตตาให้มีความกรุณามุทิตาอุเบกขา ให้มีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ อย่าโลภมากลาภมันหาย ถ้าพอได้ก็เอา ให้ทำบุญมันประกอบคุณงามความดีให้เยอะๆลูกหลานที่อยู่ภายในโลกมนุษย์ ก็ขอให้สิ่งที่มีอายุเรามันเหลือน้อยเต็มที่ สร้างแต่คุณงามความดีประกอบกับสิ่งที่มันดีๆในชีวิต คิดยังไงเราจะเดินทาง มันราบรื่นไหมมันมีสะดุดไหม ธรรมดาเกิดเป็นมนุษย์มาใช้เวรใช้กรรมมีสะดุดบ้างมีลื่นบ้าง มีทางเดินที่ดีบ้างนะ มีอะไรจะถามปู่ไหมล่ะอีหนูเอ้ย
อยากขอพรนำปู่อยากขอโชคขอลาภนำปู่ต่องวดค่ะปู่
เป็นเบิ่งอยู่
ลูกหลานก็พากันมาไกลเนาะลูกเนาะมาเยี่ยมมายามถามข่าวปู่ก็ดีใจให้ลูกให้หลานนะลูกนะมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลอายุมั่นขวัญยืน
ค่ะ
ปู่ไปที่ นู่น ไปหาปู่ไผ่ไปเยี่ยมท่านก็ไปให้โชคท่านเขามาขอร้องให้ปู่ไปสร้างช่วยก็ต้องไป
ปู่ก็ได้บอกลูกบอกหลานเนาะค่ะว่าปู่จะให้หางวดติดค่ะปู่งวดแรกก็เข้า3 โตตรงจ้า
ปู่ก็จะช่วยสร้าง มันเข้ายังไงล่ะอีหนู
ปู่ ให้โชค ลูกหลานไหมครับปู่
โศกลูกหลาน มันเข้าสามตัว
ปู่ก็ให้ไปอย่างนั้นแหละ ให้ลูกให้หลานมีโชคก็ดีไปนะลูกนะ
วันนี้ก็จะมาขอโชคน้ำปูอีกนั่นล่ะ ลูกหลานสิได้สร้างได้แปลงต่อ
ให้ลูกให้หลานไปเพื่อได้ มีบุญกุศลที่เคยได้สร้างร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนนะ
ไปอีกแล้ว
อยากจะได้อะไรล่ะ
อยากจะได้รหัสทรัพย์อีกค่ะปู
อยาก รหัสทรัพย์แล้วปู่
รหัสโชค รางวัลที่หนึ่งเจ้าค่ะปูเอาง่าย
รหัสโชครหัสทรัพย์แล้วปู่
มาด้วยกันกี่คนนะลูกเอ้ย
ๆมาจากคนเฮา
ห้า
ห้า
มาหา
คน
คน
คนค่ะปู
แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนทำไมไม่มาว่าจะมาด้วยกัน
คนหนึ่งก็นั่งอยู่ข้างหลังนั่นแหละปู่
ไหนคนหนึ่งเฮามาหา
นี่
เอา
แล้วอีกคนหนึ่งไปไหน
โอ้คนนึงก็จะไม่นวลบ่
เฮามาหาแล้วอีกคนหนึ่ง
ฟังปริศนาเด้อค่ะฟัง
บอก
โอตี้
ปริศนา
อีกคนหนึ่งไปใส่
คนหนึ่งว่าจะมาด้วยทำไมไม่มาล่ะ
คนหนึ่งว่าสิมานำคือบ่มา
โอ้ วานไม่นวล
แปลปริศนาแม่ไล่
ไผน้อว่าสิมานะ
ใครจะมาด้วยกันทำไมไม่ให้มาล่ะ
อ้าว
อ๋อ รู้จักแล้ว
เอา
อีหยังน้องเบสมาแปลไหมลูก
เอาน้องเบสอ๋อว่าซั่นว่าจังไหนลูกฮู้จักมาบอกแม่แน่
รู้จัก
ฮะ
เตี้ย
เอาแล้วมันคนหนึ่งไม่มา
ว่าจังไหน เอามาบอกมาบอกสู่แม่ฟังดู
เอาปู่จะช่วยสร้างสัก
โอ้ปู่จะช่วยสร้างค่าเขา
ธาตุไฟ ดินน้ำลมไฟ จะมาประจุจุติ บนเนื้อมนุษย์
FC ปู
ร่างกายก็จะร้อน ร่างกายก็จะแผดเผาเหงื่อซึมเซาออกไปเยอะ
อ่ะ
แต่ถ้าคนธรรมดาคงไม่มีเหงื่อนะลูกนะ แต่เวลาปู่มาหาปู่ฤาษีอินดำเมื่อไหร่ ร่างก็จะร้อน เหงื่อก็จะออก เหมือนกับคนธรรมดาแต่ไม่เหมือน ปู่มีศีล อยู่6 ข้อให้ลูกหลานพากันไปถือนะลูกนะ ถ้าถือศีล5 ข้อมันก็ถือยากให้ถือ6 ข้อนะลูกนะ
อืม
ถือศีลหกข้อ
อ๋อถือศีลห้าข้อ
5 6บ่เนาะ
ศีล6 ข้อนี่ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ ก็มีชั่วก็ดีนะลูกนะจำไว้นะ คนเรามันมีดีมีชั่ว มีบาปแล้วก็มีบุญ บาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรนะลูกนะจำไว้นะลูกบาปกับบุญมันมีสองอย่างนะ จำไว้นะลูก สำหรับคนที่ตายไปแล้ว ก็ไปรับกรรมเราทำอะไรมาบ้างอยู่ที่นู่น เราเคยทำอะไรบ้างทำบุญไหมเคยถือศีลห้าไหม
เคยปฏิบัติตนดีไหมเคยเจริญศีลภาวนาไหมเคยได้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับใครไหม บางคนมาก็มาเที่ยว เกะกะระรานคนอื่นนะ การที่เราจะเกิดเป็นคนได้มันยากแสนเข็ญลำบากนะลูกนะ คนตายจำไว้นะลูกนะคนที่ตายไปแล้วก็คือคนที่หลุดพ้นจาก ห่วง บ่วงกรรมในโลกมนุษย์ นะ คนที่ตายไปแล้วนะจำไว้นะคนที่ตายไปแล้ว
ครับ
ก็คือหลุดจากบ่วงกรรมบนโลกมนุษย์ ก็คือหมดสิ้นเสี้ยนหนามนะ ปู่ให้พวกเธอถือศีลหกนะลูกนะจำไว้นะ
ศีลหก
ถือศีลหก
ถือศีลหก
ศีลหกบ่ปู่
ให้ถือศีลหกนะลูกนะ
ค่ะ ปริศนาเด้อค่ะท่านผู้ชม
โดยที่มาอยู่ที่นี่นะลูกนะศีลหกตัวนี้
ถือศีลหก
ศีลหก
ศีลหก ปีหนึ่งให้เราทำสองครั้งนะ
ศีลหกปีหนึ่งเฮ็ดสองครั้ง
หก
ใช่
ครับกับ 62
ค่ะ ปีหนึ่งทำสองครั้งนะคะศีลหก
ศีลหกทำสองครั้ง
ฉลาดนะไอ้หนูนะ นี่ก็จะมีโชคอยู่แล้วนะแต่โชคทำไมไม่เอา
อืม
ไอ้หนูเอ้ย
เอาไม่ปู
ค่ะปู
ปู่เอ้ยลูกหลานจำบ่ได้ดอกเมืองมนุษย์ใหญ่ปู่เขียนใส่กระดานให้โลด
จะเขียนใส่ให้คักๆยังบ่
วันที่ห้าไปเจอกันนะลูกนะ
วันที่ 5
วันที่ห้า
วันที่ห้าไปเจอกันที่นู่น
ไปเจอกัน เจ้าค่ะปู
จำไว้นะลูก
ค่ะ
เวลาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
เฮ็ด เฮ็ด มันสิเข้าในคลิปเพิ่นเพิ่นถ่าย
ทำไมไม่เอาสองตัวทำไมไปเอา705ทำไมไม่เอา805ล่ะเฮ้ย
มีฟังเสียง อืม
เราไปพูดให้ใครฟังเขาจะเชื่อเราอีหนูเอ้ย
ค่ะ
เราดวงอยู่กับเรานะลูกนะ
เฮ็ด
ค่ะ
ดวงอยู่กับเรา
เสียงเข้าใน YouTube
ซื้อแต่สามตัวไปซื้อทำไม705
เสียงมันเข้าใน YouTube เพิ่นมันเข้า
805 ทำไมไม่ซื้อ
ปู ให้ลูกหลานตรงๆลูกหลานปึกจ้าปู
เพิ่น
แม่นอยู่กับปูปูให้ค่ะ
ลูกหลาน
แล้วจะร้องให้ใครฟังอีหนูดวงอยู่กับลูกนะ
มันเข้าในเฟซเพิ่น
ค่ะ
นะ
มันเข้าในไลน์เพิ่นสิปิดเพิ่นสิปิดช่อง
คนสวยเอ้ย เอาดีๆนะลูกนะงวดนี้เอาดีๆนะ
เพิ่นบ่ให้มีเสียงดังเพิ่นข้างนอก
จ้า
ขนาดปู่มาอย่างนี้กลัวลูกหลานมันจะคอรหานินทา
ข้างนอกแล้วลูกเด้อเออมันบ่เข้าความลูก
เป็นดาบทพระฤาษีแล้วมายุ่งกับมวลมนุษย์ แต่ในเมื่อลูกหลานเขานิมนต์เราก็ต้องไป
อืม
ดีกับชั่วมันอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะให้มนุษย์พ้นทุกข์ พ้นความยากลำบากปู่ก็จะทำให้ลูกให้หลานทุกวิถีทางนะลูกนะ มาปู่จะเขียนให้เป็นปริศนาให้ลูกให้หลานวันที่
อ่ะ
โอ้นิมนต์ปู่
ห้าไปเจอกันนะ
นิมนต์อันนั้น กระดานให้ปู่
ลูกหลานนี
ให้ปู่เขียนให้มัน่ยังชัดเจนพี่น้อง
แม่
ลำบากลำบนมาตั้งใจนะลูกนะ
นิมนต์นิมนต์
นิมนต์เอาเด้อปู่เอ้ย
อันนี้ก็คือภาษา ตัวนี้ก็คือภาษากฤษณะโอริบะ นะ ภาษาอนิกะแต่สมัยโบราณตั้งแต่ปู่ใช้นะ ขอให้ลูกใช้สติและใช้ปัญญา
มานายก นำปูเลยปู
จำไว้นะลูกนะ อันนี้ นี่ชื่อปู่นะ
ค่ะ
นารอด นะ รอดทุกครานะลูก อันนี้ก็คือรอด จะไปตีใส่หวยนะ อันนี้คือชื่อปู่รอดนะนารอด
ซื้อปูเนาะค่ะปู
รอดก็คือ 09
รอดมันมี09เนาะปูเนาะ
อย่าไปตีใส่หัวให้ปูเพิ่นดอกแต่ว่ามัน
อย่าไปทำใส่หวยนะลูกนะอย่า
เป็น 09
ตัวนี้คือภาษา ของโบราณ เรียกของโบราณ
062 09
ปู่ก็ไม่ทราบนะให้ลูกให้หลาน ดูเอาเองนะลูกนะ
ใส่พัดลมให้
ถ้าปู่พูด
062ติ
ใส่พัดลมให้
มันจะยากนะลูกนะ
มันไต่อีหยังเป็น509ติ
ได้ปู่อาบัตินะเอาถือในเมื่อมาถึงตำหนักอาสมปู่
แม่นบ่พ่อ
309
นะ
โอ้309ทางล่าง
062
อ๋อหาเป็นยัง062
ดูเสร็จหรือยัง อันนี้ปู่ให้ปริศนาธรรมลูกหลานนะลูกนะ
062 309 อ๋อ
ค่ะ ปริศนาธรรมปู นารอดนะคะ
5509 หรือ 3309
ติ 309ติ เมื่อกี้นี่คือหาตัวนี้
อ้าว
ปู่คือหันหลังให้นอกบ้าน
มันเป็นหายังไง
โอ้ หันหลังให้และเด้อพี่น้อง
เป็น 095
เออ095บัดนี้
จ้าวัน
095 015
เออแม่นหันหลังกลับเป็น 095
จ้า 095 015 065
อยู่ที่ลูกที่หลานนะปู่ไม่ได้พูดนะ
อ่า
ปู่ไม่ได้พูดนะลูกนะให้ดูดีๆแล้วลูกหลานจะมีรางวัล
ค่ะปู
จะมีอะไรไปสร้างวันที่5ปู่ถึงจะพูดให้ลูกให้หลานฟังนะ
ค่ะ
วันนี้มาหาปู่ปู่ก็ดีใจ
ครับ
ปู่ขอให้ลูกให้หลานทำอะไรก็รอดทุกขานะลูกนะเหมือนกับชื่อปู่
095
095 เนาะ
นี่แหละ
ดูดีๆมีรางวัล
ขอให้ลูกให้หลาน ดูดีๆ
อืม อืม
เบิ่งให้ดีๆเด้อครับพี่น้อง
มันจะมีธรรมะ
ค่ะ
FC ครับ
อืม
ดูดีๆแล้วลูกหลาน
อยู่ในนี้มีโชคมีรางวัล
จะมีธรรมะอยู่ในใจ นะ ดูให้มันดีๆ อันนี้เขาเรียกว่าภาษาบาจน นะจำคำปู่ไว้ลูกเขาเรียกภาษาบายน อักขระของทุกตัวก็คือของบายน
ภาษาบายง
บายนลึกนะลูกนะนานนะลูกนะ ทีนี้ปู่ฤาษีใช้มาตั้งแต่นู้นยุคก่อนบายนนู่น ยุคก่อน ยังไม่มีพศยังไม่มีศาสนานู่นนะลูก นะ ให้ลูกให้หลานจงมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลลูกเอ้ยทำอะไรทำการสิ่งใดให้ลูกหลานได้รอดทุกครา ให้ลูกหลานมีอายุมั่นขวัญยืนทำการสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมดังใจนึกสมดังใจปอง อนิกะ นะมามิหังพุทธังภควาทัสสะนะมามิหังพุทธังภควา นะ นะก็คือ108ภาษา108จำได้ไหมปู่บอก นารอดบอก108จำได้ไหม
เออแม่นล่ะเนาะ
นะ
จ้ะ
จำได้ทุกคนไหมลูก
ปู่ให้
108
108เนาะบัดใดมันออก08เนาะโอ้เฮาปึกอีหลีอะมนุษย์ปึกปู่เอ้ย
นะ ไม่ได้ปึกมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้ ปึกก็แปลว่าไม่รู้หรอปู
จำไว้นะลูกวันนั้นปู่บอกว่า108จุดธูป108 ให้ลูกให้หลานนะ
อืม
แต่ปริศนาตัวนี้ไม่มีใครเข้าใจหรอกมันลึก
สวย
นะถ้าคนฉลาดก็คงจะแปลออกนะลูกนะ ทุกคนฉลาดหมดเพียงแต่ว่านึกไม่ถึงนะลูกนะ
ครับ
นึกไม่ถึงทุกคนมามีบุญญาธิการ แต่ละคนมา จุติบนโลกมนุษย์ก็คือเทวดาหรือนางฟ้าเพียงแต่ว่ามาใช้กรรมบนโลกมนุษย์ที่เราเคยทำผิดบนกฎสวรรค์ ท่านจึงได้ส่งเรามาเกิดมาใช้กรรมใช้เวรนะลูกนะ วันที่5ไปเจอกันที่นู่นนะลูกนะปู่ก็จะไปหาลูกหลานไปหาปู่ขาวที่นู่นแหละ มีสองตายายมาที่นี่ ก็กลับไปแล้วกลับเมื่อเช้านั่นแหละ
โอ้เพิ่นกลับไปแล้วบ่ปู
กลับเมื่อเช้าไปรอเสวยผลหมากรากไม้รอทานอะไรกับลูกกับหลานเขาจะไปจัดให้วันที่5นั่นแหละ
ครับ
นะ
ครับสาธุ
ให้ลูกหลานจง ให้มีความสามัคคีกันไว้นะลูกนะ
จ้า
ปู่รู้สึกว่าลูกหลานทุกๆคน แต่ก่อน เคยอยู่ด้วยกันสามัคคีกันทุกวันนี้ไปคนละกลุ่มนะลูกนะ
ห้องพ่อชัดดีเนาะ
จงตั้งจิตตั้งใจกายก็ดีใจก็ดีวาจาก็ดี ลูกที่มาณที่นี้คือบุญญา บารมีทุกคนที่เคยได้ร่วมสร้างร่วมก่อ กับปู่ฤาษีอินดำมาชาติปางก่อน ไปไหนจะติดตามไปทุกหนทุกแห่ง ถ้าทุกคนมาที่นี่ถ้าไม่รวยไม่รู้ว่าปู่จะพูดยังไงนะ อันนี้ก็คือเป็นความลับ ขอให้ทุกคนจำไว้จงติด แล้วก็ตาม จงตั้งจิตให้มัน คนเราทำคุณงามความดีทำดีมันต้องได้ดีนะลูกนะ ขอให้ทำคุณงามความดีไปเรื่อยๆอย่าละอย่าลด อย่าอ่อนไหว ใช้สติ ตั้งมั่นให้จิตให้มั่นคง แล้วลูกก็จะผ่านสิ่งนั้นไปได้โดยดี คนที่เขาเกลียดเราชังเราคนไหนที่เขาว่า อิจฉาตาร้อนเราจะกลับมาหาเราในอีกไม่ช้าอีกไม่นานแม่น้ำ ทั้งหกสายก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะลูกนะ สำหรับวันนี้ปู่ก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานให้พรลูกหลานจงมีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืน ทำการสิ่งใดให้ลูกพ้น ภัยทั้งปวงขอให้ลูกให้หลานจงชนะหมู่มารทั้งปวงนะลูกนะ วันที่5ไปเจอกันที่นู่นนะปู่จะไปด้วย ปู่ทั้ง108ก็จะไปด้วยกันนั่นแหละ ไปสร้าง ร่วมกันแล้วปู่ถึงจะกลับ พระอาสมนะ
ค่ะ
ครับมีอะไรอีกไหมลูก
ครับสาธุสาธุ
ไม่มีนะ
ค่ะปู
ให้อายุมั่นขวัญยืนอายุ
ค่ะสาธุจ้า
ค่ะปูวันที่ 5จ้ะปู
มั่นขวัญยืนนะลูกนะ วันที่5เจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
ค่
สา
สาธุ
ะ
ธุสาธุสาธุ
สาธุนิมนต์เด้อปู่เด้อ
กันเป็นหก
บ่อน ตอนย่างมานำกันลงรถผู้เห็นหกคนนี่
ปูเห็นหก
ฮะ
ผู้เห็นหกคน
คน
ห่วยเป็นสั้นติปู่
ว่า
ห่วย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 
เป็นคนผู้นี้ผู้บอกเลยว่าคนผู้นี้เป็นคนจ่อยๆเลย
หกคน
ทรงผมทรงดอกทมใส่เสื้อมากะแลงพร้อม
อืม
มันย้ายมานำ
ติ บ่แม่นติ
ฮะ
กสิย้ายน้ำมาจ้ะ
บ่รู้แต่ว่าผู้หญิงผู้เฒ่าทรงผมดอกทมใส่เสื้อมากะแลงยางมัน ใส่สินใส่สินมี
ห่วย
จอยบ่
ใจ
ปู
คนก็บ่อ้วนเด้คนบ่อ้วน
จอย
โอ้ย
คนบ่อ้วนบ่ว่าคนผู้นี้
ห่วยเว้าแล้วคนหัวลุกละปู่บาดเนี่ย
คนลูกก็มาเฮาเนาะช่วงหนึ่ง
เออแม่น
เออ
จนเน็ตนราชจะไป
เน็ตหลุดเลย
เพราะว่าตอนมาเฮาแห้งนั่นล่ะตอนเราออกไปตอนภูเขาสิลงบัดนี้ภูเขาออกไปแล้วย้านภูเขาเลยไปอยู่ข้าง
อืม
ย่ายย่ายย่ายค่ะ
อ๋อ
สิแม่นย่ายอ่ะ ทรงผมดอกอิหยังก็ครับดอกทุ่ม
ดอกทม
ทรงดอกทุ่มไหม ผมสั่นผู้เฒ่านะผมสั่นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ผมผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นผมดอกทม
ผู้เฒ่าไม่ยิ่งแม่นบ่ปู่
ผู้หญิง
อ๋อ
คิดว่าเป็นญาติเฮานี่แหละแต่ญาติผู้ใดผู้หนึ่งมา
ย่าย
เออ
จ้าสิแม่นยาย
เรามาไหว้แล้วแล้วก็ช่วงภูเขาออกน่ะภูเขาออกแล้วก็ย่างออกไปข้างนอก แล้วมาไหว้แล้วก็ออกไปนะ คัน
เอ้าสินำมา
บ้านมากับเฮาสวดสวดจน
เป็น สายเนาะ
เน็ตลัดมานี่ก็ตกตอนนั้นเลย
เพราะว่า แต่ตามปกติความฝันตัวงวดเป็นจังซี่แหละฝันความฝันก่อนเลขสิออกซะแหมเป็น
อืม
สองตัวก็บ่ได้ได้ซ้ำ
260
อันนี้ก็คือความฝันดอกว่าเนาะคือความฝันได้ซื่อๆดอก
เม็ดเดียว ปู่ฤาษีนารอดเพิ่นให้เม็ดเดียว
เพิ่นให้เม็ด
หาง
260
ค่ะ
อ่า
คือความฝันนะความฝันเรากับปู่
ให้ 260
จ้ะ
เราก็ให้
อ๋อ
มาเข้ากับความฝันนำเนาะปู่
จังซี่ล่ะ แม่น แต่ก็คันฝันต่องวดคันฝันก่อนมันสิแม่นดอกจ้ะ ปู่บ่เคยบอกจักเที่ยดอกความฝันน่ะต่องวด
มื้อนี้ให้
มันงวดสอง
หางเดียวสามตัวแม่นบ่ 260
ที่นี่ล่ะมีแต่นี่แหละเนาะ
อ๋อ
260นี่แหละมันจังคักปูน้อยๆแข็งๆครับ 805
คือมื้อนั้นล่ะ805 เราก็ให้เท่านั้นเราก็เขียนให้เท่านั้นล่ะบ่มีหยังแล้วว่าสามตัวก็มีสองตัวก็มีมีส่ำนี้
ปูยังว่าสงสัย805ในขีดเส้นใต้ไว้รอดที่ปู
อืม
ก็จะขีดเส้นใต้ไว้อยู่ อันก็จะว่า05ที่ขีดเส้นจักย้านมันลืมซะดอกเลยเขียนไว้
ขีดเป็นขีดฮอด50พันแปดพันอยู่ทางหลังเราปูงวดที่แล้ว
สำหรับแฟน FC เด้อ ปู่สิบอก คันปู่ฝันต่องวดจังซี่แฟน FC ที่ติดตามหาเบิ่งเด้อ
ลอตเตอรี่บ่
คันเพิ่นให้ แม่นโลดคันต่องวดจังซี่
เอาหาแห้งๆแน่บางเที่ย FC บ่ได้ยิน
260
อ่า260
สองตัวก็บ่มีมีส่ำนี้แล้วให้
260เลข6กับเลข9
คันหันมาสิไปเป็น9
092
เออ 092
092
092ก็ได้
290 090
6กับ9 ตัวเดียวกันเด้
จ้ะ
จำไว้เด้อ6 กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ ครับถ้าหมุนไปมันแม่นเลย
แม่นเลย6กับ9ตัวเดียวกันยังว่าปู่ว่า
097นั่นแหละ
เอาแล้วแต่
อืม
แล้วแต่สิตีไป
แล้วแต่สิตีแล้วแต่พี่น้อง
แล้วแต่เฮาสิเบิ่งสิพิจารณา
FC เนาะแล้วแต่โชค
แต่ว่าเฮาตรงไว้คือมื้อนึงนั่นล่ะมื้อแรกที่ว่าเฮาพศว่าเราตีได้805
อ่า เลขเจ็ดมี
ครับ
805ก็แม่นตัวปู่ว่า
หาง ตีเป็นเจ็ดก็ได้ตีเป็นสองก็ได้
ก็แล้วแต่เราเขียนลักษณะนี้นะ
ตะกี้อยู่ต้นข้อลูกๆเป็นซี่ล่ะปริศนาแล้วให้
ปู่ว่า คันเราให้จังซี่นี่ มันสิเบิ่งง่ายง่ายเด้คนเฮาคันเบิ่งเป็น
ครับง่ายปู
คันคนเฮาเบิ่งเป็นก็เบิ่งง่ายตัวนี้คันแม่นปู่ตีคือจังปู่ตีว่าหั่นล่ะ
ครับ
คันแม่น805คันบ่805กัน ก็508ปู่ว่าซั่นเนาะก็พศเราเป็นผู้ตีบ่อันนี้ฝันมาพศก็ตีออกมาตัวเดียวกันล่ะคิดว่าตัวเดียวกันเนาะพศเนาะ
อืม
ครับผม
ตัวนี้เบิ่งดีๆคันปู่เบิ่งดีๆเพราะว่าเลข
มันเป็น 760
นั่นเห็นบ่ปู่ก็ว่าสิว่า760อยู่หนึ่งนี่
อืม ที่760
ครับ
มี760กับ260เท่านั้นล่ะเลข
อืม
ครับ 760
แต่ว่าเราให้ตัวเฮาซื้อตรงๆไว้โลดนะ
อืม
ตรงๆไว้
เลขสองมันยักหาง
แนวของมันก็บ่มีหักเนาะปู่ก็ให้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลาน
ครับ
ก็บ่เก่งคือครูบาอาจารย์
ตีปัญหาให้แตกครับ เป็น760ก็ได้ครับหรือเป็น097ก็ได้ครับหัวกับหางเอาเด้อครับพี่น้องให้เฮาตีเอาแปลเอาครับ
อันขอกราบขอบพระคุณสำหรับแฟน FC หลายๆเด้อที่ผู้ใดมีร่วมใจบุญร่วมสร้างประตูของซอยปู่อยู่วัดป่าดงนาเพิ่น ปู่ก็แม่นปู่ก็ คันสิกราบเท่า สุคนสุคนก็สิยินก็สิกราบร่วมกันเนาะขอบคุณขอบคุณให้ลูกหลานอยู่มั่นขวัญยืนเด้อลำๆรวยๆ ปู่ก็บอกบ่ค่อยเก่งปานใดก็บอกตามที่ปู่เพิ่นให้นั่นล่ะตามบุญตามวาสนาตามชินชะตา แต่ว่าปู่สิขอพยายามให้พลาดน้อยที่สุด ให้ลูกให้หลานเด้อ ที่มันถูกสามตัวนี่ก็ สงสัยเพิ่นสิให้ลูกให้หลานล่ะบ่แม่นปู่บอกดอก คือเพิ่นมาเข้าความฝันปู่ก็ตามที่กำหนดเพิ่นให้นั่นล่ะมันก็เลยมีโอกาสได้จังซี่ดอกงวดสิมาน่ะขอให้แตกเด้อ
สาธ
ความฝันต่องวุดแต่ก่อนมันแฮ่งแม่นอยู่ปู่ฝันต่องวดได้สองงวดนี่ล่ะ งวดนั้นก็ฝันว่ามันมาบอกก็ได้805ที่พ.ศ.
ครับแม่นปู่
ที่พ.ศ.ตีให้ งวดนี้พ.ศ.ก็ตีแล้วเป็น260ก็สิแม่นความเล่านั่นล่ะ ปู่ก็เว้าหยังหลายบ่ได้เว้าหยังหลายก็ย้าน มันผิดกฎสวรรค์เพิ่น ก็ให้ลูกให้หลานเด้อแคปหน้าจอไว้ บ่แน่ดอกเลขตัวนี้อาจสิแตกถึง3ตัวคือ805นี่ให้ลูกให้หลานก่อนหมู่ซะ
สาธุ
สาธุ